สวัสดีค่ะนัตตี้พลอยชมพูนะคะ เจอกันในคลิปนี้นัตตี้จะมาขอบอกเล่านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสกินแคร์ Biotherm นั่นเอง ซึ่งนัตตี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสาวกของ Biotherm ไปแล้วนะคะนัตตี้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Biotherm นี้มาแล้วหลายเดือนมากๆแล้วจริงๆนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาเล่าให้ฟังแบบเต็มๆนะคะ คลิปนี้เลยถือโอกาสจะมาเล่าให้ฟังละกันนะคะ ทั้งในเรื่องของคุณสมบัติพิเศษนะคะ ส่วนผสมใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รวมไปถึงวิธีใช้ด้วยนะคะ จะเห็นด้านข้างนัตตี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของ Biotherm ทั้งหมดเลยที่เป็นสีฟ้านี้นะคะ แค่เห็นก็รู้สึกถึงความสดชื่นแล้วนะคะ คือนัตตี้เป็นคนที่แบบว่าถ้าชอบอะไรมากๆแล้วเนี่ยชอบตุนไว้ชอบเก็บไว้เยอะๆ เพราะว่าถ้ามันหมดแล้วนัตตี้ก็จะได้เปิดขวดใหม่ใช้ต่อไป คือไม่อยากให้มันแบบว่าขาดไปนะคะ มาพูดถึงโดยรวมของแบรนด์ Biotherm นะคะ คือ Biotherm นี้เขาจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของเพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ ประมาณว่ากักเก็บความชุ่มชื้น เติมน้ำให้ผิวนะคะ ซึ่งคนที่เป็นผิวผสมแบบนัตตี้หรือว่าผิวมันเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ หลังจากที่นัตตี้ได้ทดลองใช้สกินแคร์ของ Biotherm ได้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หลายเดือนแล้วนัตตี้รู้สึกว่าผิวหน้าของนัตตี้แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาที่เป็นสิว เวลาที่ผิวแบบรู้สึกอ่อนแออะไรประมาณนี้นะคะนัตตี้จะใช้เป็น Biotherm Life Plankton Essence นะคะ คืออันนี้คือเป็นขวดที่มันหมดแล้วจริงๆ แล้วมันเหลือน้อยมากนะคะนัตตี้ก็เลยต้องตุนขวดใหม่ไว้ใช้ต่อนะคะ ตัวนี้เนี่ยตี้เคยรีวิวคร่าวๆไปแล้วนะคะ กับตอนรีวิวสกินแคร์ที่ใช้ก่อนนอนมีอะไรบ้าง คือตัวนี้เนี่ยใช้แบบหลายเดือนมากๆเลย แล้วสังเกตดูว่าฝามันทำไมแปลกไป คือนัตตี้ทำตกมา แล้วแบบ คือตอนวินาทีที่ทำตกเนี่ยแบบโหใจหายมากกลัวมันแตกมาก เพราะตอนที่ตกเนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณครึ่งขวดได้นะคะ พอตกเนี่ยขวดไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ถือว่าทนทานแล้วก็ที่แตกก็คือฝา แต่ว่าก็ยังมีพลาสติกที่อยู่ด้านในที่สามารถปิดได้อยู่ก็โอเคโล่งอกนะคะ ขวดนี้ก็จะพยายามดูแลเป็นอย่างดีละกัน เป็นลูกรักอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ แล้วก็ในคลิปนี้นะที่จะมาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของตัวนี้นะคะ เป็น Biotherm Aquasource Night Spa นะคะแท้ๆตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมานะคะ ก็สาวก Biotherm อย่างนัตตี้ก็ไม่พลาดที่จะลองตัวใหม่นะคะ ตัวนี้ช่วยทำให้เสริมน้ำหล่อเลี้ยงใต้ผิวนะคะทำให้ผิวแบบว่าได้รับการปรนนิบัติ เหมือนเป็นการสปาตลอดค่ำคืนนะคะ คือตัวนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่นะคะเป็นเหมือน sleeping mask ฟื้นฟูผิวให้ผิวดูชุ่มชื้นดูอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือว่าพอกหนาๆก่อนนอน ตื่นขึ้นมาก็ค่อยล้างออกนะคะ ตื่นขึ้นมานี่จะรู้สึกเลยว่าผิวเนี่ยค่ะได้รับการปรนนิบัตินะคะ เหมือนเหมือนแบบว่าได้รับการสปาผิวและผิวดูชุ่มชื้นมากจริงๆสำหรับตัวนี้นะคะ มาดูส่วนผสมหลักๆนะคะสำหรับ Aquasource Night Spa ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะผสานพลังมหัศจรรย์ของธรรมชาติไว้นะคะสองดินแดนด้วยกัน อันดับแรกก็คือเป็น Polynesian Marine นะคะ Polynesian Marine นี่คืออะไร ก็คือว่าจะเล่าให้ฟังเหมือนนิทานเลยประมาณนั้นนะคะ คือเกาะ French Polynesian นี้นะคะ มีความสวยงามมาก แต่ว่าความสวยงามมันก็แฝงไปด้วยอันตรายจากปะการังไฟ ปะการังไฟเนี่ยนะคะ เวลาไปโดนมันเนี่ยมันจะทำให้ผิวไหม้แสบร้อนประมาณนี้นะคะเขาโดนปะการังไฟเขาได้ใช้โคลนนะคะ โคลนที่มาจากเกาะนี่แหละนะคะ ใช้โคลนเนี่ยมาเพื่อที่จะรักษา เขาก็จะช่วยรักษาแผลที่ไหม้จากปะการังไฟนะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวให้กลับมาเป็นปกติได้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็ Polynesian Marine นะคะ เป็นสารสกัดจากโคลนบริสุทธิ์ที่ทับถมของจุลินทรีย์มากกว่า สามจุดห้า พันล้านปี โอ้โห นานขนาดนี้นะคะ อันดับที่สองนะคะ นั่นก็คือ Life Plankton นั่นเอง หลายคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์ของ Biotherm นะคะจะมีส่วนผสมของ Life Plankton อยู่ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันทำหน้าที่อะไรเป็นพิเศษนะคะ ส่วน Life Plankton นะคะที่อยู่ใน Biotherm Aquasource Night Spa ตัวนี้นะคะ ก็จะฟื้นฟูผิวใหม่นะคะ ผิวจะดูเปล่งปลั่งสดใสขึ้นนะคะ ปกป้องผิวจากสิ่งแวดล้อม รังสี ยู วี ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ปลอบประโลมผิวนะคะทำให้ผิวดูสุขภาพดีนะคะ นี่ก็คือเป็นส่วนผสมนะคะสองอย่างที่มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ texture นะคะ เนื้อของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง คือนัตตี้เนี่ยเป็นคนที่มีสภาพผิวค่อนข้างที่จะแบบว่าผิวผสมนะคะ ค่อนไปทางมันมากหลายคนนะติดตามจะรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่นัตตี้เลือกสกินแคร์เนี่ยนัตตี้จะเลือกที่ครีมที่เวลาทาจะไม่ดูหนักหน้าเกินไป หรือว่าถ้าเป็นไปได้จะเลือกเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ เนื้อที่แบบค่อนข้างเหลวมากๆนะคะ หรือว่าจะเลือกเนื้อครีมก็จะเลือกเป็นแบบเนื้อเจลนะคะ คือ Biotherm เนี่ยตอบโจทย์ผิวของนัตตี้มากๆจริงๆ เพราะว่ามันเป็นเนื้อเจล แล้วก็รู้สึกทาแล้วรู้สึกสบายผิวนะคะ มาดูเนื้อของเขานะคะ นี่นะคะ เนื้อครีมของเขาจะเป็นเนื้อเจลใสสีฟ้าใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ หอมอ่อนๆนะคะ กลิ่นกลิ่นหอมจริงๆนะสำหรับตัวนี้ทาแล้วรู้สึกเหมือนได้สปาผิวเหมือนได้ผ่อนคลายผิวนะคะ มาดูเนื้อของเขาก็จะเป็นเป็นเนื้อเนื้อเหมือนเนื้อเจลนะคะ สีฟ้า แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเนื้อเจลนะคะ แต่ว่าดูเลยว่าเนื้อแบบค่อนข้างแน่นมากจริงๆ อัดแน่นนะคะกับส่วนผสมที่ช่วยฟื้นฟูผิวอย่างที่บอกไปนะคะ พลังมหัศจรรย์ของธรรมชาติ สอง ดินแดนนะคะ Polynesian Marine แล้วก็ Life Plankton ที่อยู่ในนี้นะคะ คือตัวนี้เนี่ย Life Plankton จะค่อนข้างเข้มข้นกว่าใน essence ที่เป็นขวดนะคะ มาดูเมื่อทาลงบนผิวนะคะนัตตี้แตะเยอะมากเลย คือตัวนี้เนี่ยมันเป็น ทำหน้าที่นะคะเป็น sleeping mask ตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทาเนี่ยเราก็จะทาหนาๆพอกนะคะ เรียกได้พอกโบกเนี่ยตอนกลางคืนก่อนนอนได้เลยนะคะ ตื่นขึ้นมานี่ผิวจะดูเหมือนได้รับการปรนนิบัติผิวจะดูเหมือนได้พักผ่อน แล้วก็ฟื้นฟูผิวที่แบบว่าโทรมอ่อนล้าไม่ได้รับการพักผ่อนประมาณนี้ให้ดูดีขึ้นนะคะ หลังจากทานะคะ ตอนนี้โอ้โหผิวตรงนี้มันสดชื่นมากแล้วมันรู้สึกแบบเย็นมากๆนะคะ ก็คงจะถูกใจหลายๆคนนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ ผิวอ่อนโยน ผิวแห้ง ผิวมัน คือได้ทุกสภาพผิว for all skin type นะคะ คุณสมบัติเขาก็จะช่วยเพิ่มเติมนะคะ น้ำแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ เหมือนเป็นวานว่าไป เติมน้ำให้กับผิวนะคะทำให้ผิวแบบเรียบเนียน นุ่มนวลน่าสัมผัสนะคะ ผิวก็จะแบบอิ่มน้ำแต่งหน้าก็ติดทนมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราได้รู้ถึงส่วนผสมแล้วก็คุณสมบัติพิเศษของ Biotherm นะคะ เดี๋ยวนัตตี้เนี่ยจะมีวิธีใช้มาฝากทุกคนกันด้วยนะคะ เป็นวิธีใช้ถึง สี่ ขั้นตอนนั่นเองนะคะ มาดูขั้นตอนแรกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็นเหมือนกับการทา sleeping mask ทั่วไปนะคะ เป็นมาร์คบำรุงผิวแบบข้ามคืนนะคะ หลังจากที่บำรุงผิวตามขั้นตอนแล้วนะคะ แล้วก็ใช้มาร์ค night spa นะคะ ก็คือว่าใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองนะคะ คือทาให้ทั่วปิดผิวทั่วใบหน้าเลยนะคะ แต่ว่าจะเกลี่ยจากกึ่งกลางใบหน้าสู่ด้านนอกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจะเว้นบริเวณรอบดวงตาแล้วก็ริมฝีปากนะคะ ทิ้งมาร์กไว้นะคะทั้งคืนเลยโดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วค่อยล้างออกนะคะ นี่ก็เป็นทิปแรกนะคะ วิธีที่สองนะคะคือ steaming mask นะคะ เป็นมาร์กไอน้ำเร่งสารอาหารสู่ผิวนะคะ ก็คือเราจะพอกนะคะมาร์กให้หนาทั่วทั้งผิวทั่วทั้งใบหน้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะนำทิชชู่มาร์กนะคะ ชุบน้ำร้อนให้พอเปียกหมาดๆนะคะ แล้วก็นำทิชชู่มาร์กเนี่ยลงบนผิวหน้านะคะ วิธีการนี้จะเป็นการทำให้ไออุ่นจากทิชชู่มาร์กนะคะ ช่วยเปิดรูขุมขนของเราทำให้สารอาหารซึมเข้าสู่ผิวชั้นลึกได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนการมาร์กแบบนี้เราก็จะมาร์กเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ พอมาร์กเสร็จแล้วแล้วก็เอามาร์กออกแล้วก็ใช้มือเนี่ยนวดมาร์กที่เหลือนะคะให้ซึมเข้าสู่ผิวเท่านั้นเองค่ะ วิธีที่สามเป็นวิธี home spa นะคะ ผ่อนคลายผิวแบบ home spa นะคะ ก็คือว่าเราจะใช้มาร์ก night spa นะคะ พอกให้หนาหนานะคะ ปิดทั่วผิวหน้า โดยการเกลี่ยจากกึ่งกลางใบหน้าสู่ด้านนอกนะคะ แล้วก็เราจะนวดที่ผิวหน้าเราเบาๆนะคะ ก็จะใช้ปลายนิ้วลากวนไปตามวงหน้านะคะ สัก สองสาม รอบนะคะ ก็นวดนวดประมาณนี้นะคะ พอนวดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นอนได้เลยนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ค่อยล้างออกนะคะ แล้วก็วิธีสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือแพลงก์ตอนสปานะคะ เป็นสปาฟื้นฟูผิวให้อิ่มน้ำแบบขีดสุดนะคะ วิธีการนี้เนี่ยจะใช้ร่วมกับ Life Plankton ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็เราจะใช้ Life Plankton Essence นะคะ คือหยดลงไปบนมาร์กนะคะ ประมาณสัก สามสี่ หยดนะคะ หรือว่าจะหยดตามความพอใจของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆผสมนะคะสองส่วนเนี่ยให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็สามารถพอกลงบนผิวหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้แบบข้ามคืนนะคะ วิธีนี้นะที่เป็นวิธีที่ชอบที่สุดจริงๆนะคะ เพราะว่าตื่นมาแล้วรู้สึกว่าผิวอิ่มน้ำเปล่งปลั่งนะคะ สดใสแล้วก็เนียนนุ่มน่าสัมผัสแต่งหน้าก็ติดทนมากยิ่งขึ้นค่ะ นั่นก็คือเป็นวิธีใช้นะคะ สี่ วิธีที่นัตตี้นำมาแบ่งปันให้ชมกันในคลิปนี้ ถ้าใครมีวิธีไหนเนี่ยแชร์กันได้นะคะ ว่ามันสามารถแบบว่าใช้ได้หลายวิธีนะคะ ส่วนราคานะจ๊ะอันนี้นะคะ Biotherm Aquasource Night Spa นะคะ จะอยู่ที่ขนาด ห้าสิบ กรัมนะคะ ก็กระปุกหนึ่งก็อัดแน่นเต็มกระปุกขนาดนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ถามว่ามันใช้ได้นานไหม ใช้ได้นานมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเนื้อเจลนะจ๊ะ ตักขึ้นมาในปริมาณที่แบบพอเหมาะนิดนึงก็สามารถทาได้ทั่วหน้านะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Life Plankton Essence นี่ค่ะขวดใหญ่มากใช้ได้นานมากนะตี้อ่ะใช้ขวดเนี้ยใช้ขวดนี้หมดแล้ว ระยะเวลาการใช้เนี่ย อืมจำไม่ได้จริงๆ คือนานมาก น่าจะประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนได้ คือนานมากจริงๆสำหรับตัวนี้ที่หมดไปแล้วก็จัดมาใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ขนาด สองร้อยมิลลิลิตร เป็นขนาดขวดใหญ่ที่สุดนะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สามพันสองร้อย บาทนะคะ แต่ว่าคือเขานี่มีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ต้องลองไปสอบถามกันดูนะคะ นี่ก็เป็นการรีวิวที่มาเจาะลึกให้ชมกันในคลิปนี้นะคะ เพราะว่านัตตี้เคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าก็มีหลายคนบอกว่าอยากที่จะให้มาพูดถึงส่วนผสมแล้วก็คุณสมบัติพิเศษนะคะ วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไงก็พูดคุยกันได้ที่แฟนเพจ nuttyploy แล้วก็ ไอ จี นัตตี้ หนึ่งหนึ่ง ด้วยนะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ